2 เคล็ดลับที่ทำให้คุณสำเร็จเร็วในโลกออนไลน์ ภาพสวยพูดเก่ง อันนี้ก็สำคัญนะคะ แต่ยังเป็นสิ่งที่สำคัญรองลงไปค่ะ หัวใจสำคัญสิ่งสำคัญที่สุดในการทำออนไลน์ให้สำเร็จเร็วคือ 1. พลังงานเท่ากับพลังเงิน ยิ่งพลังงานของคุณมากเท่าไหร่ พลังเงินยิ่งไหลเข้ามาหาคุณได้มากเยอะเท่านั้น คุณจำไว้เลยค่ะ ไม่มีใครดูคนที่พลังงานตก ไม่ว่าคุณจะไลฟ์หรือคุณจะทำวิดีโอเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยถ้าคนทำต่อเนื่องสม่ำเสมอเนี่ยมันถึงจะได้ผลลัพธ์ และคุณจะรู้สึกว่าบางคนทำแล้วแบบมันคือภาระที่ฉันต้องทำฉันรู้สึกเหนื่อย ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยตั้งแต่แรกเริ่มนะมันจะทำให้คุณไม่สำเร็จ แต่ถ้าคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้สถานที่เนี่ยที่ฉันมาเที่ยวเนี่ยคือมันสวยมากๆเลย ฉันอยากให้เพื่อนได้เห็น วันนี้ฉันแต่งตัวสวยมากๆเลย ฉันอยากให้เพื่อนได้เห็น ฉันออกกล้องมาฉันไลฟ์ให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศสถานที่คุณมาอารมณ์ใน feeling แบบสนุกสนานเฮฮาแบบนี้นะคะ คนจะยิ่งชอบ ยิ่งทำให้คนตื่นเต้น คนเร้าใจนี่คนชอบมาก พลังงานเท่ากับพลังเงินจำไว้เลย 2. พัฒนาตัวเองวันละ 1 อย่าง ก่อนที่ครูธัญจะทำวิดีโอภาพออกมาสวยไลฟ์ออกมาสวยแบบนี้ได้นะคะครูธัญก็เคยผิดพลาดมาก่อน บางครั้งอัดวิดีโอเสร็จปุ๊บเฮ้ยเสียงไม่มีเข้าต้องมานั่งอัดใหม่ บางครั้งไลฟ์สดปุ๊บกาวที่ติดขนตาไว้ก็เด้งออกมากลางไลฟ์ซะงั้นน่ะ ทุกวันนี้ครูธัญมีดีขึ้นมาได้ ก็เริ่มต้นจากการพัฒนาตัวเองวันละ1อย่างนี่แหละค่ะ ถ้าคุณเริ่มต้นพัฒนาตัวเองวันละ1อย่าง 30 วัน คุณก็จะกลายเป็นคนที่พัฒนาตัวเองได้ถึง 30 อย่าง และคุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะครูธัญไม่ได้สอนแค่การนวดยกกระชับปรับรูปหน้าอย่างเดียว ตอนนี้ครูธัญสอนวิธีการทำการตลาดออนไลน์อย่างไร ให้สำเร็จเร็วได้กำไรนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูธัญด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ กด See First ไว้นะคะครูธัญสอนปั้นแบรนด์